สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ สำนักงานกสทช นำสื่อมวลชนตรวจจุดแลกซื้ออุปกรณ์รับชมโทรทัศน์ระบบดิจิตอลในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งครึ่งวันแรกเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น นายถากร ตันทสิทธิ์ เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช กล่าวว่าหลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบ และติดตามการใช้สิทธิคูปองแลกซื้อ อุปกรณ์รับชมโทรทัศน์ระบบดิจิตอล รวมทั้งรับฟังปัญหาและข้อสงสัยต่างๆ ที่ห้างเทสโก้โลตัส สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรากรุงเทพซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่ประชาชนใช้สิทธิ์ โดยครึ่งวันแรกมีประชาชนให้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ และไม่พบการเรียกร้องแต่อย่างใด ส่วนประชาชนที่ยังไม่ได้รับคูปองอีก เก้าแสน ราย ทางกสทช ได้แจ้งให้บริษัทไปรษณีย์ไทยเร่งดำเนินการแล้ว พร้อมกันนี้ได้ส่งหนังสือถึงรักษาการผู้จัดการไปรษณีย์ไทย ให้ตรวจสอบว่ามีการตั้งโต๊ะรับแลกกล่องรับสัญญาณ ตามที่ประชาชนเรียกร้องหรือไม่ สำหรับขั้นตอนการใช้สิทธิ์ต้องนำคูปองพร้อมบัตรประจำตัวประชาชน และทะเบียนบ้านทั้งตัวจริงและสำเนาไปที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เมื่อซื้อเสร็จแล้วจะได้รับสติกเกอร์ตราครุฑของกสทช ซึ่งเป็นเลขรหัสสินค้า หรือบาร์โค้ดที่ติดไว้ที่ตัวสินค้า เพื่อเป็นหลักฐาน หากสินค้ามีปัญหาสามารถนำไปเปลี่ยนได้ภายในหนึ่งเดือน และมีระยะเวลารับประกัน สอง ปีค่ะ กรมส่งเสริมการเกษตรจัดงานวันอาหารโลก เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เกษตรกร และสนับสนุนความมั่นคงด้านอาหารในชนบทอย่างยั่งยืน โดยเน้นการเกษตรแบบครอบครัวค่ะ นายปีติพงษ์พึ่งบุญ ณ อยุธยา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานวันอาหารโลก World Food Day สองพันสิบสี่ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับองค์กรองค์การอนามัยโลกค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ที่อาคาร บี ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ส่งส่งเสริมข้อมูล ส่งเสริมข้อมูลและมูลค่าให้กับผลผลิต และผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรค่ะ รวมถึงสร้างศักยภาพ การทำการเกษตรแบบครอบครัว และสนับสนุนความมั่นคงด้านอาหาร และเศรษฐกิจในชนบทอย่างยั่งยืน ตามที่องค์กรองค์การอนามัยโลก ประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นปีสากลแห่งการเกษตรแบบครอบครัวช่วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ในส่วนของประเทศไทย ภาครัฐสนับสนุนให้เกษตรกร บริหารจัดการฟาร์มด้วยเทคโนโลยีการผลิตปลอดภัยมาใช้ รวมถึงเน้นอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการให้ใช้พลังงานทดแทนค่ะ สำหรับกิจกรรมภายในงานมีการจัดนิทรรศการภายใต้หัวข้อผลิตอย่างยั่งยืนบริโภคอย่างปลอดภัยนำเสนอการทำการเกษตรแบบครอบครัวมุ่งเน้นให้เกษตรกรรายย่อยสามารถดำรงชีพอยู่ได้และการนำเสนอนวัตกรรมทางการเกษตรสมาร์ทฟาร์มและกรีนซิตี้จำลองเมืองเกษตรสีเขียวการจำหน่ายสินค้าการเกษตรปลอดภัยและกิจกรรมเวิร์กช็อปเวิร์กเวิร์กช็อปค่ะทำเองกินเองค่ะ สวีเดนกำลังเร่งตามปัญหาเรือดำน้ำที่ล่วงล้ำเข้ามาในน่านน้ำของประเทศ กองทัพสวีเดนเปิดเผยว่าได้ตรวจพบเรือดำน้ำล่วงล้ำเข้ามาในน่านน้ำบริเวณหมู่เกาะนอกชายฝั่งของประเทศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากที่สามารถตรวจจับคลื่นวิทยุความถี่สูงกว่าปกติได้จากเรือดำน้ำเรือเรือดำน้ำดังกล่าวค่ะเมื่อวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นสัญญาณที่ใช้ในภาวะฉุกเฉินและเป็นการสื่อสารและการสื่อสารก็เป็นภาษารัสเซียแต่กองทัพสวีเดนก็ไม่ชี้ชัดว่าเป็นเรือของรัสเซียที่ลักลอบเข้ามาสอดแนม ขณะที่กองทัพสวีเดนยังคงส่งเรือและเครื่องบินรบออกค้นหาเรือดำน้ำต้องสงสัยหากเป็นเรือดำน้ำของรัสเซียก็จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียเลวร้ายลงอีก โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาฟินแลนด์ได้อ้างว่าภารกิจสำรวจสิ่งแวดล้อมในน่านน้ำสากลก็ถูกเรือตรวจการของรัสเซียรบกวน หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงแล้วค่ะติดตามข่าวสารอีกครั้งได้ในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ อุ๊บ คูปองครับ คูปองดิจิตอลทีวีมาแล้วครับ
วันนี้คูปองมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท ใช้แลกกล่อง set top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ
อย่าลืมอ่านก่อนแล้วเตรียมเอกสารให้ครบนะครับ
แจกก่อนทางไปรษณีย์ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดแรก ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน